สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี ลาวอิง เป็นยังไงครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเสียงผมก่อนเมื่อคืน <laughs> ฟังเสียงผมก่อนเด้อครับเมื่อคืนนี่มัน <laughs> มันห้อง ห้องรุ่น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 เนาะ นางเบิ่งอีหล่าไอ้เป็นแม่ค้าออนไลน์อะครับพี่น้องเอ้ยมีความสุขหลาย แค่ได้เบิ่งอีหล่าขายตุ๊กตาแค่นี้มันก็มีความสุขเนาะคนเฮา นี่แหละครับ คนเฮามันคนมันฮักเนาะ ถึงสิเฮ็ดหยังก็ตามก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามเบิ่งอยู่ตลอด โอ้ <laughs> ยอมรับว่าเมื่อคืนน่ะเบิ่งแล้วมันมีความสุขอีหลีครับพี่น้อง เห็นอีหล่าแบบว่ามาไลฟ์สดขายตุ๊กตาเนาะเป็นเอ่อ เฮ็ดบุญเนาะเป็นเป็นไอ้เพื่อการกุศลนะครับเพื่อสร้าง วัดที่จังไดหมู่ครับ <coughs> โทษทีครับ นี่แหละครับมัวแต่ เบิ่งมัวแต่นั่นมันนอนนอนดึกไปนำครับพี่น้องต้องตื่นเช้ามา <laughs> โอ้ย เสียงผมอะนะ เป็นหยังน้อยย่านเป็นหวัดอยู่นี่นอนดึกหลายมื้อแล้วครับพี่น้องก็เมื่อคืนก่อนก็เที่ยงคืนนี่ก็มาเมื่อคืนอีก เมื่อคืนก็เที่ยงคืนกว่าอีกโอ้ยเนาะแบบเป็นเบิ่งคักเบิ่งแน่อีหลีครับพี่น้อง จังได๋เฮาก็คอยสนับสนุนอีหล่าอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะคอยสนับสนุนคอยเบิ่งคอยแยงคอยติดตามอีหล่าตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมันม่วนคัก ม่วนอีหลีครับยอมรับว่าได้เบิ่งอีหล่าเบิ่งไลฟ์สดขายของปานว่าแม่ค้าไลฟ์สดที่แบบว่าที่ จั่งใดล่ะ คนที่แบบว่า สู้แบบ สู้แบบคนแบบที่ไลฟ์สดประจำคนที่ขายของกันสบายครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ก็คือ เอฟ ซี คอยสนับสนุนคอยสื่อคอย แข่งกันอยู่นั่นครับพี่น้องตุ๊กตาแต่ละโตแต่ละเป็นพันเป็นห้าพันเป็นสองพันเลยอิหยังอะทั้งๆที่ตัวน้อยๆจังซี่แบบกับ สามารถเฮ็ดได้ละให้ราคาขึ้นได้ครับพี่น้อง เป็นเพราะหยังครับเพราะเพราะอีหล่าที่เขาฮักแพงอีหล่านี่แหละครับพี่น้องก็เลยพากันก็เลย ซอยสนับสนุนนั่นแหละครับพี่น้องจังใดก็ภูมิใจเนาะกับอีหล่า ก็ขอให้อีหล่าเฮ็ดโตแบบดีๆตลอดไปแล้วก็ เอฟ ซี ก็สิได้ติดตามตลอดไปเนาะเฮ็ดโตแบบนี้เนี่ยแหละที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี ฮัก เอฟ ซี แย่งล่ะ ภูมิใจครับ ที่ผมก็ได้เข้ามา อยู่ในกลุ่มนี้นำคนหนึ่งที่คอยติดตามอีหล่าที่คอยเบิ่งคอย แย่งตลอดที่ว่าอีหล่าไปไสแหน่แต่ละมื้อเนี่ยเราก็คอยเบิ่งคอยติดตามเนาะ ไผสิว่าจั่งใดก็ช่างนะครับพี่น้องเอาความสุขของเรามันเราก็ต้องหามีความสุขไว้คันเฮ็ดอิหยังแล้วมันมีความสุขเฮ็ดติดตามไผแล้วมันมีความสุขเบิ่งไผแล้วมีความสุขเราก็เฮ็ดไปครับพี่น้องครับจั่งใดก็ เพื่ออย่าอย่าไป เออแบบว่าอิหยังล่ะที่คนอื่นเขาว่าจั่งตามหยังเขารวยแล้วนั่นก็บ่เกี่ยวครับพี่น้องเพราะว่าคนเฮาน่ะมันเฮ็ดแล้วมันมีความสุขจั่งซี้คือคนที่ที่กลุ่มที่บ้านฮักเมื่อคืนนี่ที่ว่าขึ้น ขึ้นไอ้รถไฟไปนะครับนั่นน่ะคือคือเฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดอะครับพี่น้องสนับสก็ไปก็ยินดีนำกับคนที่ได้ไปเนาะคนที่ไปคนที่พอมีเงินมีนั่นที่เดินทางสิ ก็สนับสนุนตลอดจั่งใดก็ซอยเบิ่งคอยแยงนำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ซุคน ที่ว่าคอยสนับสนุนคือเขาไปเบิ่งไลฟ์สดเนี่ยหยังซี้เนาะเออก็เห็น ทักทายในกันในไลฟ์สดคู่คู่รี่จั่งซี้อะไปเนี่ยโอ้มีความสุขครับพี่น้องเพราะว่ายังได้คุยกันตลอดซี้ นี่แหละครับกับความฮักความแพงของ เอฟ ซี ของเฮาที่คอยสนับสนุนอีหล่า แม้แต่ว่าอีหล่าสิเฮ็ดหยังก็ตามคนเฮาก็คอยสนับสนุนคอยไปเบิ่งคอยไปแยงอยู่ตลอด หลายๆเป็นแบบจักไปฮู้จั่งใดครับพี่น้องมันคนมันฮักมันมีทั่วโลกครับบ่แม่นว่ามีแค่ประเทศไทยนะครับพี่น้องมันทั่วโลกทั้งประเทศหยังอะแต่ละมื้ออะมื้อคืนแล้วนี่คนที่มาเบิ่งมาหยังเนี่ยมันก็มีต่างประเทศต่างหยังหลายคนเนาะเอ้คนที่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศน่ะก็คือปกติแล้วคนเฮานี่ดาราสิดังจั่งใดก็บ่ค่อยผมก็บ่ค่อยเห็นเลยครับว่า คนที่อยู่ต่างประเทศนี่ค่อยมาติดตามค่อยมาเบิ่งจั่งซี้เนาะ เพราะหยัง มันก็จั่งใดล่ะมันเขาก็ต่างคนต่างเฮ็ดงานจั่งซี้แต่บ่น่าเชื่อว่าพออีหล่ามาดังตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนที่อยู่ต่างประเทศที่เฮ็ดงานต่างประเทศเนี่ยก็มาคอยสนับสนุนอีหล่าคอยติดตามอีหล่าคอยเบิ่งว่าอีหล่าไปไสแหน่แต่ละมื้อจั่งซี้ต่างคนก็คอย นำ แบบจักสิว่าจั่งใดเว้า มันเว้ายากครับพี่น้องเพราะความฮักนั่นล่ะ เพราะแต่ละคนมันก็บ่ฮักนั่นล่ะ ฮัก ขนาดว่าถึงขั้นกับว่าบินมาหาจั่งซี้ถึงขั้นกับว่าบินมาหาอ่าบินมา ไอ้ จ้างซี้เนาะบางคนก็จ้างไอ้ที่ว่าไอ้ใดไอ้ชื่อหยังไอ้ เอฟ ซี หยังนะครับที่จังหวัดไอ้ที่อยู่อังกฤษหรืออยู่ไสน่ะบินมาจ้างซี้เนาะ เพื่ออยากเห็นอีหล่าเพื่ออยากอยู่ใกล้ชิดอีหล่าสักมื้อสองมื้อซี้เนาะก็เลยบินมาจ้าง สองสองปีติดต่อกันให้จองไว้เลยสองปีจั่งซี้นะครับแต่สุดท้ายคนนั้นก็โอ้ มัน คือจั่งใดล่ะครับพี่น้องสุดท้ายเขาก็ได้แบบ มีโชคมีลาภสามารถจ่ายค่า ไอ้ที่จ้างไว้สองปีได้เลยนั่นก็คือข้อแบบความฮักอีกแบบหนึ่งคืออาจจะเป็นเมื่อชาติก่อนก็อาจจะเป็นแบบ คนดูแลอีหล่าคนติดตามอีหล่าจั่งซี้เนาะนี่ค่อยนี่ก็ พอมาปีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่กลุ่มๆนี่ก็คือ คอยมาสนับสนุนสิเนาะครับผมพออาอาแต่แง่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โทษทีครับพี่น้องโอ้คือเป็นจังซี่วะพี่น้องเอ้ย อาการหนักแล้วเนี่ย ถึงกันน้ำมูกไหลจังซี่นะอาการหนักแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> สิไปแล่นรถจังใดอีน้อมื้อนี้ ก็คือว่าไอ้ก็คือไปๆก็ว่าไอ้อีหล่าเฮาเนี่ย เมื่อชาติที่แล้วชาติที่ก่อนที่ว่าเกิดนี่เนาะ หลายๆชาติล่ะเขา เขาคิดว่าอีหล่านั่นก็คือเป็นเจ้านางน้อยขุขันธ์เมืองศรีสะเกษสิเนาะเพราะว่าถึงสิไปอยู่ไสก็ได้กลับมาดังอยู่เมืองศรีสะเกษสิ นี่ก็ความเชื่อของคนความเอ่อ เอ่อความนับถือแต่ละคนมันบ่คือกันนะแต่ความเชื่อเนาะความเชื่อความอันนั้นน่ะ คันเว้าในในแง่ความจริงแล้วก็ก็มันก็คล้ายๆนะครับพี่น้องเพราะว่า ไอ้เจ้านางคุณ เอ่อขุขันวานะครับเคยเว้าไว้เนาะถึงสิไปจังไดเกิดหม้องใดก็สิได้มาเฮ็ดให้ศรีสะเกษดังศรีสะเกษมีชื่อเสียงสิเนาะอันนี้มันก็คือกลายเป็นว่าอีหล่าก็เกิดอยู่ที่ไสอะอยู่อุบลแต่ผลสุดท้ายก็กลับมามาเฮ็ดให้ศรีสะเกษดังมาได้มาอยู่ศรีสะเกษนี่ นี่แหละครับแต่เบิ่งแล้วก็มันก็ โอ้บ่บ่น่าเชื่อว่ามันสิดังขนาดนี้เนาะครับเนาะ เว้าไปแล้วจังไดก็ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล หรือช่องสำรองแท็กซี่หลงทางช่องใหม่ ให้เบิ่งในเด้อครับเด้อติดตามให้แน่นะครับพี่น้องแท็กซี่หลงทางช่องใหม่ผมบ่ทันมีไผติดตามเลยครับพี่น้องที่ว่าเฮ็ดสำรองไว้น่ะเพราะว่าย่านช่องนี้ผมสิขออีกเทื่อนึงว่าสิขอผ่านบ่คันขอบ่ผ่านก็ต้องสิไปช่องนั้นจังไดก็คอยติดตามช่องนั้นให้ได้เด้อนะครับเด้อครับเดี๋ยวจังไดผมสิ ปักหมุดไว้ใต้ใต้คลิปเนี่ย ก็คอยติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ